ข่าวด่วน ตลาดบิตคอยน์อาจจะตกต่ำยาวๆตามสัญญาณ Death Cross นี้ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 บนเว็บไซต์สยามบล็อกเชนได้เผยแพร่บทความโดยเดรอยว่าตลาดบิตคอยน์กำลังเผชิญกับสัญญาณเตือนที่รุนแรงอย่าง Death Cross บนกราฟรายวัน ซึ่งอาจส่งผลให้ราคา Bitcoin ลดลงต่อเนื่องจนถึงปลายปี 2026 Death Cross หมายถึงเหตุการณ์ที่เส้น Moving Average 50 วันตัดตรงกับเส้น 200 วันในกราฟรายวัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อราคา Bitcoin อยู่ใกล้ 96,000 ดอลลาร์ กับค่าเฉลี่ย 50 วันที่ 110,323 ดอลลาร์ และ 200 วันที่ 114,555 ดอลลาร์ นักวิเคราะห์บอกคริปโตสกล่าวว่า Death Cross มักถูกมองเป็นสัญญาณของการขึ้นราคาและการขายออกหลังจากการขึ้นราคาอย่างต่อเนื่อง แต่ในกรณีนี้ประวัติศาสตร์กลับบ่งชี้ถึงผลที่แตกต่างกัน ในอดีตการเกิด Death Cross มักตามมาด้วยการขายออกแรงๆ แต่ในครั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการขายออกหรือการขึ้นราคา ซึ่งทำให้นักลงทุนแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆ อย่างมาก และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ภายใน 72 ชั่วโมงที่ผ่านมามีบิตคอยน์จำนวนมากกว่า 10,000 BTC ถูกย้ายเข้าสู่กระดานเทรดแบบรวมศูนย์ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการเตรียมขาย หรือปรับพอร์ตตามที่นักวิเคราะห์ on-chain ชื่ออลิกล่าว แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือการเกิด Death Cross นี้อาจเป็นสัญญาณของการขายออกหรือการขึ้นราคาในระยะสั้น แต่ในระยะยาว มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดหมีตามที่เกิดขึ้นในอดีต จึงเป็นสิ่งที่นักลงทุนควรติดตามอย่างใกล้ชิด คุณคิดว่าสัญญาณ Death Cross นี้จะนำไปสู่ผลกระทบใดบ้าง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มาร่วมกันวิเคราะห์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชุมชนนักลงทุน Bitcoin ของเรา